คำเตือน คลิปทุกท่านที่เป็นแนวทางสำหรับความชอบในเรื่องจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงแต่จะทำเป็นผู้ช่องเสียงต่างๆหลายหากได้มีเจตนาร้ายหรือทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่บุคคลหรือหน่วยงานใดหากข้อมูลไม่ถูกต้องหรือผิดพลาดประการใดทางผู้จัดกราบขออภัยเป็นอย่างสูง
สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิว คอนเสิร์ตวง Little John ค่ะ เล่นที่ร้าน The Real Upper Club ค่ะ ราชพฤกษ์เล่นวันที่1 สิงหาเลยวันแรกของทัวร์ของวงเลยค่ะ มาเล่นที่นนท์โอเค ผมจะพลาดได้ไงคะ อันเนี้ยผมต้องแจ้งก่อนว่าเป็นรอบที่2ของผมของปีนี้ค่ะ ที่ได้ดูพี่ Little John ร้านเหล้า ก็คือหากจะเปรียบวงร็อกยุคสมัยใหม่อะค่ะถ้าแบบเป็นไรเดอร์ปีโชว่าปีเฮเซเนี่ย ถ้า Only Monday คือตัวแทนของโลโซ ผมบอกเลย Little John ของผมอะคือตัวแทนของ Silly Fools ค่ะ รุนแรงขนาดเนี้ยผมต้องขอเป็นส่วนหนึ่งให้ได้เลยค่ะ เพราะว่าช่วงแรกตั้งแต่รอบแรกที่ผมไปดูอะพี่ๆเขาได้มีซิงเกิลแค่2เพลงเองค่ะ ผมถือว่าสำคัญมากๆนะคะ ในวันที่แบบเพลงดังของพี่เขายังไม่เยอะมาก แล้วก็เพลงตัวเองน้อยยังต้องโชว์ให้พี่คนอื่นอยู่อย่างเงี้ย ผมว่าถ้าผมไหวอะผมต้องไปดูแล้วมันคือถิ่นผม มันคือสนามเหย้าของผมนนทบุรี นนทบุรีเนี่ยค่ะ ผมก็ไปแล้วก็ ขอบพระคุณทางร้านอีกครั้งนะคะ The Real Upper Club ราชพฤกษ์ค่ะ โอเค พี่ๆ Little John ขึ้นตอน 5 ทุ่ม 5 นาที late ไป 5 นาทีค่ะ เพราะว่าจริงๆโชว์ขึ้นตอน 5 ทุ่ม late ไป 5 นาที แต่ไม่มีผลค่ะ ผมบอกเลยผมไปดูก่อนอันนี้ที่ร้านลานลมดี รอบแรกตอนต้นปีค่ะ พอร้านนั้นเป็นร้าน open air ค่ะ sound มาเลยพุ่งๆแบบ เป็นอีกแบบนึงอะค่ะแต่อันนั้นปราบเซียน Tattoo Colour มาหรือ ETC มายังแบบ ถ้าไม่ใช่แบบระดับ ETC มา sound คือแบบ เพี้ยนนิดๆค่ะแต่เขาไม่ได้เพี้ยนมากเขาไม่ได้แย่นะคะเขาเป็นร้านเหล้าอะไรนะไม่แย่อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าด้วยสเกลถ้ามันมีร้านที่แบบ sound ดีๆอะเราจะรู้เลยแต่ไม่ได้blame ไม่ได้นะคะ เพราะว่า ก็ดีทั้งสองร้านเลยไม่ได้แย่แต่เสียดายค่ะร้านเราดีไปละ ไปละโอเค sound ดีแล้วไม่พอค่ะ ผมบอกเลยเพลงเปิดมาโห โหดกว่าเดิมที่ผมเคยเจอ นี่คือรอบสองนะคะ ย้ำว่ารอบสองภายในปีหนึ่งโหดกว่าเดิม โยกกันมันมากทั้งวง5คน เรียกว่าสมาชิกหัวหอก ทั้งห้านี่คือเดือด เดือดทั้งวงผมบอกเลย คือมันยิ่งบิวค่ะ ยิ่งบิวให้แบบ ให้บิวคนดูสนุกตามคือถ้าวงนั้นห้าคนโยกขนาดนั้น ถ้าพี่จะไปดูแล้วพี่แบบ ชิลแบบเออเออเออมันก็เกินไปค่ะ แล้วแบบสุดอะ แล้วพี่โอ๊คนักร้องนำผมรู้จักพี่เขาละ ใส่เสื้อเฟรดดี้ครูเกอร์ค่ะลายแถบแดงดำคือผมเป็นเด็ก Dead by Daylight ค่ะแล้วผมก็ชอบพวกหนังผมไม่ได้ชอบหนังสยองผมกลัวผีมาก แต่พอดีพี่ชายผมชอบแล้วผมก็โดนแบบมันโดนปลูกฝังมาผมกลัวมากเด็กๆพอมันมีเกม Dead by อ่ะช่วยบรรเทาจิต สภาพจิตผมให้ดีขึ้นไม่กลัวพวกสัตว์ประหลาดไม่กลัวพวกผีละ ผมก็เลยแบบเฉยๆเสื้อเฟรดดี้โคตรเท่ค่ะเพลงแรกผมไม่รู้เพลงชื่อเพลงว่า Little John ชื่อเพลงว่าชาติหน้า ผมไม่ได้แต่ว่า sound โคตรดีคือร้านเนี้ยผมบอกเลยว่า The Real Upper Club ราชบุรีนี่คือ sound ดีสุดๆคือเขาเล่นใน hall ค่ะเขาเซตมาคือ hall กลมๆเสียงกระเด้งกระเด้งกระเด้งแต่ว่าไม่มีอะไรเลยอะเสียงดีมากต้องลองไปฟังค่ะ แล้วก็ sound เพลงเนี้ยโหมาเต็มเลยเหมือนผมให้ความรู้สึกเหมือนเป็น Korn แล้วก็แรปแบบ Limp Bizkit อะค่ะแต่ว่าแบบ มันคือมีกลิ่นเขาเป็นเหมือนเป็นการคารวะค่ะผมไม่รู้นะ ถ้าเป็นตัวผมมันหนังเกาหลีอะค่ะแล้วเราดูขนาดก็มีกลิ่นของหนังต่างประเทศที่เป็นแบบบรมครูนี่ก็เหมือนกันผมเติบโตมายุคนี้ในยุคเมื่อก่อน Korn กับ Limp อะคนฟังในยุคนั้นอาจจะแบบเอ้ยตามกระแสเปล่าอะไรเปล่าแต่พอด้วยช่วงเวลาผ่านมา วงพวกนี้คือเป็นตำนานไปแล้วค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ ไม่ได้ต้องเขินอายที่จะบอกว่าเราฟังเพลงพวกนี้ค่ะ แต่ sound มาโอ้โห คือได้อิทธิพลมาไม่ได้แบบอะไรนะคะไม่ได้ก๊อปไม่ได้นะผมบอกไว้ตรงนี้เลยไม่ได้แบบก๊อปเมโลดี้ก๊อปไม่ใช่อิทธิพลสไตล์การเล่นมาและเดี๋ยวพูดใน part ต่อไป เดือด เดือดจะจัดเลยผมบอกเพลงแรกมาบ้าไปแล้วค่ะเอาเพลงเร็วแบบซิงเกิลเพลงเร็วอะมีเพลงเร็วของตัวเองมาเปิดอะผมบอกเลยว่าถ้าไม่แก่งไม่แข็งจริงอะยากค่ะ และความฮาคืออะไรมะ คือพอจบเพลงอะพี่โอนักร้องอะเขาพูดว่า ก็เลือกเปิดเพลงด้วยเพลงที่กวนส้นตีนอะ พี่โอเขาบอกเลยค่ะผมไม่ได้พูดเองนะ บอกว่าเพลงกวนส้นตีนผมว่าเห็นด้วยคือแบบมันโจะมันดึงดึงอ่ะ แล้วก็เพลงสองคือพี่โอเป็นเพลงใหม่ บ้าไปแล้วเพลงเร็วแล้วค่ะ ผมเพิ่งฟังไว้ชีวิตฉันไว้ทำไมนี่ใหม่แล้วค่ะเพลง ซิงเกิลนี้เขาบอกเพลงใหม่เวทีที่แรกไม่ได้ซ้อมด้วย ไม่ได้ซ้อมจะมาเล่นด้วย โอ้โห กลิ่นคือแบบ RATM ค่ะ Rage Against the Machine นะคะจังหวะแบบ จะเดือดอะภาพดนตรีคือจัดหนักมากผมบอกเลยว่าบ้าไปแล้วแต่งเพลงเร็วในยุคนี้ค่ะคือมันเดือดเกิน คือไล่มาผมก็บอกโหเกินไปแบบ พี่ๆก็เอาหนักเอาสุดอะคือถ้าไม่ได้มีฮาคิแรงๆหรือว่าผมว่าทำยากคือแต่งเพลงเร็วอะทุกวงแต่งได้หมดค่ะมันคือตอบสนองอะ ว่าใครจะจัดมาไงแต่ว่าผมว่าในยุคนี้มันมาในช่วงถูกที่ถูกเวลาค่ะ ทุกวงสามารถใส่ความตัวเองได้เพราะว่า ผมถามผมนะคนดนตรีเยอะ คนที่ฟังดนตรีเยอะฟังลึกเหมือนคนทานกาแฟค่ะ ทานลึกทานเยอะทานแบบแทบจะเป็นบาริสต้ากันได้แล้ว นี่ก็เหมือนกันค่ะ ทุกคนฟังกันลึกแบบเสพกันมาแบบอย่างหนักอะไม่ได้แบบ อย่าดูทุกคนฟังค่ะ ผมบอกเลยใส่มาเหอะถ้าเพลงดีดังแน่นอน ผมบอกตรงนี้เลย แล้วพี่เขาก็จัดมา เดี๋ยวรอดูเลยค่ะซิงเกิลใหม่พี่เขาผมบอกเลยเดือด เดือด ถ้าบอกว่าชื่อทำไมเดือด นี่ก็อีกเดือดอีกแบบหนึ่งมันเป็นเพลงในตำนานในสไตล์ตำนานที่เดือดอะค่ะ ผมบอกไม่ถูกอะ ไม่เสียจะไม่เสียแรงเลยค่ะผมบอกเลยที่ตามวงนี้ โอเค เพลงที่สาม ที่ผ่านมาขอบใจจริงๆ มาเลยค่ะซิงเกิลฮิต พอร้องคือพี่เขาร้องเพียวๆ ไม่มีดนตรี ทุกคนหยิบโทรศัพท์ทั้งร้าน ผมบอกเลยทั้งร้าน หยิบโทรศัพท์ชูทั้งร้าน ร้องเพียวๆตั้งแต่ท่อนก่อนฮุกอะค่ะ ที่เป็นร้องท่อนก่อนฮุกแล้วเขาไปฮุกอะ คนร้องตามกัน โคตรดังผมใช้คำนี้ว่าโคตรดัง นี่คือเพลงที่สามนะคะ จากเพลงแรกคือเดือดกันแล้ว เพลงที่สามร้องกันตามเลย เรียน tracklist ดีค่ะ ผมบอกเลยเรียน tracklist มาดีมาก ทุกวงคือสุดๆอะที่ผมเคยเจอมา เดือด เป็นมืออาชีพทางด้านเล่นกลางคืน ร้านเหล้า festival ผมบอกเลย แล้วก็ พอกลับมาเริ่มเพลง ที่ผ่านมาเขาเป็นจริงกลับมาเริ่มใหม่เพราะว่าเขาเริ่มด้วย hook เรียกบิวก่อน แล้วกลับมาเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้น โอ้โห พอกลับมาร้องใหม่ท่อนแรกเท่านั้นแหละค่ะร้องทั้งร้านเหมือนเดิม แล้วกีตาร์คู่ผมท่อนที่จะเล่นไป hook อะจะนี้จะเดลาจะที่เป็นกีตาร์แบบตึดๆๆอย่างเงี้ยโห ผมบอกกีตาร์คู่ผมไม่ผิดหวังค่ะ วงนี้มีกีตาร์คู่กีตาร์สองตัว เป็นกีตาร์สองผมใช้คำว่าตัวเพราะเป็นกีตาร์สองชิ้นสองชิ้นเรียกตัวขอโทษค่ะกีตาร์สองชิ้นค่ะ ผมอวยเยอะมากเลยผมเจอครั้งแรกผมบอกเลยว่ามีของ มีของแล้วก็พี่โอ๊คเคยสัมภาษณ์ว่าวงนี้เล่นกันด้วยกันมานานต้องเป็น line up นี้เท่านั้นที่จะออกเทป แล้วก็แบบสุดๆเลยค่ะ ผมนึกถึงอะไรรู้ไหมพี่ๆสองคนเฮ้ยพี่ผมขอโทษค่ะผมไม่รู้ชื่อพี่พี่คนสูงอยู่ฝั่งผม และพี่คนที่ถักเหมือน dreadlock อะค่ะ อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ผมบอกไม่ถูกค่ะ ผมรู้สึกเห็นพี่เขาเล่นรู้สึกเหมือนพี่จอนนี่24กับพี่มิกคำสันนะคะ สองกีตาร์แบบ ผมรู้สึกจริงๆ อารมณ์ร่วมพวกแกมาเต็มแล้วมาทั้งวงด้วยผมมองแค่มือกีตาร์สักพักหันมองพี่มือกลองมือเบสโอ้โห มาเลย มาเลย คือบอกว่าไม่ผิดหวังจริงมือกีตาร์ผมแบบสุดอะแบบเดือดอะไม่รู้จะพูดยังไงอะแบบ มันพุ่งพล่านอะใครดูใครไม่เดือดก็ไม่รู้แต่ผมดูผมเดือดอะ แล้วเพลงสี่ต่อเลยค่ะซิงเกิลยอดฮิตสุดแต่ใจจะไขว่คว้า เพลงของคน loser เพลงของคนกระจอก โอ้โห วัดพลังเลยค่ะเพลงนี้ คือแบบ ผมดูตั้งแต่ตอนที่มีแค่สองซิงเกิล ผมก็เลยรู้ว่าพี่เขาจะเลือกเพลงเขาที่ดังๆเขาอะไว้แบบ ไว้เป็นไฮไลท์อะอันนี้เขาซับมาก่อนเลย กูวัดเลยอะขอโทษนะคะใช้คำว่ากูเลย กูวัดเลยอะกูใส่เพลงนี้เลยอะใส่เพลงที่สี่เลยเอาไงอะแล้วร้องโคตรดัง คนทนดูร้องทั้งลานโคตรดัง ตั้งแต่คำแรกที่เอ่ยปากค่ะ คือรู้ไว้เลยค่ะ ถ้าร้านเหล้าถ้าตั้งแต่ดนตรีขึ้นมีกรีด intro ขึ้นกรีดร้องคำแรกร้องตาม เพลงนี้โคตรดัง ผมบอกเลย ผมเติบโตในร้านเหล้าค่ะ ผมไม่ได้โตในโรงพยาบาล ผมไม่ได้เกิดในโรงพยาบาลผมโตในร้านเหล้าค่ะ ผมแซวนะคะแซวเลย แกจะเล่นมุก อ่ะ จบแล้วไม่พอเบรกค่ะ ก่อนไปเพลงที่ห้า drum solo ค่ะ รู้จัก drum solo ไหมคะ กลองมาตี อย่างเงี้ยค่ะ drum solo โซโล่ประมาณโหเกือบ5 นาทีอะ โซโล่เสร็จผมคิดว่าเดี๋ยวเขาขึ้นต่อไปอะ แล้วระหว่างโซโล่ถูกพี่ๆทุกคนมาแบบมาลมนงกองทำท่าคาราโอเกกองอะเวทีเขาเล็กใช่ไหมคะเขาลงมาตั้งข้างล่างลงมา step หนึ่งอะเออ step down ลงมานิดนึงอะ เขาก็แบบโห พอโซโล่เสร็จไม่พอพี่เบสเดินมาเลยพี่เบส พี่เบสโห ผมบอกนะถ้าใครชอบหนุ่มตี๋นะ ผมว่า มีอาการอะพี่เขาสูงตี๋ผมแสกกลางแล้วก็ย้อมสีแดงโอ้โหเบสมาโซโล่ ผมนึกถึงพี่มีน ETC เลย หล่อๆสูงๆมาเป็นโซโล่อย่างเงี้ยแบบโอ้โหใครจะไหวอะผมว่าข้างหน้ากรี๊ดไปแล้วค่ะ คนที่แบบแล้วเซอร์ไพรส์หลังจากเบสโซโล่เสร็จเพลงห้า โห ผมไม่อยากจะกวนส้นตีนนะคะอยากให้ทายมากเพลงอะไร พอก่อนหน้านี้ผมเคยเจอพี่เขาเล่นนีดปากของ Big Ass เพลงคนอื่น อันนี้เขาเล่นเพลงคนอื่นมาเพลงห้า โคตรเชี่ยเลยแบบผมเย็ดเข้เลยอะผมเป็นเอลลี่ The Last of Us เลยค่ะเย็ดเข้ แบบเชี่ยเลยวันนี้แบบ แดงกับเขียวค่ะเพลงของพี่จ๋าย ค่ายลายอาคันผมถ้าอ่านไม่ผิดนะคะอาคันค่ายพี่เขา แดงกับเขียวขึ้นแนวเขียวมา ผมอยากจะแบบ โห ไม่รู้จะทำยังไงข้างทั้งร้านค่ะเหมือนซอมบี้บุกอะค่ะข้างแบบโอ้ แดงกับเขียวแล้วพี่โอ๊คร้องเสร็จตอนท่อนที่แบบจะไปโซโล่ก็มือกีตาร์เหมือนถ้าเป็นแสงถ้าเป็นแบบ บอยแซมก็แบบพี่เขาคือเกากีตาร์หรอนี่เหมือนกับพี่โอ๊คเดินลงมา เดินเก่งผมคิดว่าพี่แท็ดวงเคลียร์เดินลงมานึกว่าเดินมาทักทายเปล่าค่ะไปยืนดูบูธดีเจตรงข้างเวทีที่นี่เขามีเป็นบูธดีเจอยู่ข้างบนเป็นเหมือนเช็คเป็นเหมือนตรงที่ sound stage เป็น sound เป็นเหมือน control คุม sound อ่ะอยู่ตรงข้างเวทีมันก็ไม่ไกลมากค่ะแต่มันสูงมันดู step แบบ step up ขึ้นไปนิดนึงค่ะประมาณเมตรนึงอ่ะ พี่โอ๊คไปยืนตรงนั้น โห แล้วแบบกีตาร์ก็ รออะรอแต่แบบใส่อะ ผมมีคลิปเดี๋ยวผมอัดใส่ไว้ให้ค่ะเดี๋ยวผมดูก่อนนะตอนนาที22โอเค12นะคะโอเคมาดูจมบูดีเจแล้วพี่เขาเรียกเลย ตอนขึ้นไปก็แบบมีพี่กาดวิ่งตามประกบอ่ะแล้วพอดีตอนถ่ายรูปผมเจอพี่กาด พี่เขาเล่าให้ฟังผมขอเล่าก่อนเลยกัน พี่กาดบอกว่าไม่เหนื่อยเท่าเดินวิ่งตามเนี่ยครับเพราะว่า <laughs> วิ่งตามกันแบบ แล้วพอพี่เขาไปแล้วพอดีพี่เขาได้ถ่ายรูปข้างหลังผมเขาแซวจังหวะตอนที่ไปยืนมีคนจับแบบจับอวัยวะเพศด้วยถือจังหวะชุลมุนผมหันไปมองแบบคิดในใจแบบ ผมก็ยิ้มยิ้มแล้วผมก็คิดในใจเชี่ยแม่งมีคนอย่างนี้ด้วยเหรอวะ ไปจับเขาตอนนั้นน่ะแบบเกินไปปะวะแบบ ไอ้พวกนี้แม่งแบบ อยากตีมือจริง พอพี่โอ๊คนักร้องนำไปยืนในมูดีเจเสร็จเรียกเลย พี่ผู้ชายขอแรงหน่อยครับแบบชายฉกรรจ์น่ะยืนใกล้ๆเข้ามาอีกครับพี่โต๊ะตรงนี้ขยับนิดนึงครับผมกลัวทำกับข้าวพี่ร่วงอะไรเงี้ย แกจะเซิร์ฟ แบบให้คนรอรับอ่ะแล้วเซิร์ฟผมคิดว่าเชี่ยไหวเหรอว่าร้านนี้คนก็แบบเต็มก็เต็มแต่ว่ามันไม่ถึงขนาดนั้นนะ มีค่ะมีพี่ผู้ชายชายการโคตรแมนอะไปกันเต็มเลย แล้วผมบอกเลยว่า ถ้าไม่น่ารักขนาดนี้ไม่ใช่แบบมีออร่ามีฮาคิขนาดเนี้ยใครจะมารับผมถามคำนึง ถ้าแบบนักร้องแอ๊กแอ๊กแบบเป็นผมผมก็ไม่ไปอ่ะผมไม่อยากไปผมยืนไกลมากแล้วผมก็ เอาจริงผมข้อมือเจ็บผมถือข้าวกล่องลูช้าไปข้อมือผมมันเคล็ดอยู่เคล็ดมาสัปดาห์นึงอะ ผมถือข้าวกล่องก็ประมาณเกือบประมาณกิโลเนี่ยค่ะบวกร่มบวกน้ำบวกอะไรประมาณกิโลนึงข้อมือผมเคล็ดผมรับไม่ไหวผมก็เลยยืนนะฮะ ถ้าผมไหวผมก็ไปค่ะผมก็แมนแมนอะ มันก็เป็นแมนอะ แล้วคนมารอรับค่ะโอ้โหเป็นภาพ เดี๋ยวไปดูคลิปอะไม่อยากพูดละพอละ แล้วก็กลับไปเพลงที่6ค่ะแกก็กลับขึ้นไปเวที ต่อเลย จากแดงเขียวต่อได้ไว้ชีวิตฉันไว้ทำไม โอ้โห ขออนุญาตนะคะเดือดชิบหายแบบเย็ดเคผมแบบเย็ดเค2รอบติดเลยแบบเย็ดเค คือเย็ดเคไม่ใช่นะคะคนร้องตามเพลงนี้ ผมคิดไปเชียร์เอ้ยบ้าไปแล้ว แบบ นึกออกปะคะเป็นเพลงเร็ว แล้วเพลงเร็วแล้วเป็นวงน้องใหม่เป็นขอโทษนะต้องเรียกวงน้องใหม่เป็นวงที่อายุ ในสมรภูมินี้อายุในวงการอะค่อนข้างยังไม่ได้เยอะมากเท่าวงรุ่นใหญ่ ร้องตามเพลงเร็วเพิ่งปล่อยมา แบบโหคือมันไม่ได้เป็นเพลงช้าไม่ได้เป็นเพลงอกหักไม่ได้เป็นเพลงรักค่ะแต่ว่าแบบ ผมนึกถึงในคลิปที่เล่นแบบ live session กับพี่นัทเดนะปะซ้ายพร้อมขวาพร้อมเอายังอ่ะเอายังเฮ้ยอย่างนี้เลยค่ะ แบบโห ผมคิดว่าถ้าเพลงนี้เล่นใน festival นะคงแบบ circle pit อะ circle pit ที่แบบคนมาหมุนวิ่งชนเนี่ยนะแบบ โหคือแบบ และพี่โอ๊ควิ่งไปยืนบนบาร์เป็นบาร์ที่แบบเป็นบาร์เหล้าเหมือนในหนังนะที่ไปยืนมาสั่งมาเหล้าขวด มาที่นี่แบบอะไรไปยืนบนนั้น ผมคิดในใจ ไม่ใช่พี่แพทวงเพียนะคะผมว่าไปแล้วค่ะเดินไปเยอะแล้วค่ะสร้างตำนานแล้วอ่ะแบบ เดินเก่งแล้วพอเดินเสร็จผมคิดแค่เนื้อคงขึ้นมาแล้วล่ะ ไปขึ้นไปบนมูดที่เจอีกรอบนึง ไปเซิร์ฟรอบสองแล้วความตลกคือพี่เขาไม่เรียกละไม่เรียกละ แล้ว เขาก็เซิร์ฟพี่เขามารอรับแต่ผมถ่ายไม่ทันผมไม่ได้ถ่ายผมมา อิ่มเอมกับบรรยากาศผมเน้นมากคอนเสิร์ตนี้ พอจบเพลงพี่เขาบอกขอบคุณเลย ขอบคุณเลยว่าแบบเพราะว่าเขาบอกว่าพี่ผู้ชายวิ่งมาเลยพอเขาแบบจะเซิร์ฟอะพี่ผู้ชายทุกคนวิ่งมารอรับเขาอะแบบ โหเชี่ยเอ้ยแบบ เฮ็ดเคโคตรเจ๋งอะ จะเจอคนที่พลังแบบเนี้ยคือถ้าเป็นแบบ ลูฟี่ก็ตอนแบบมีฮาคิอะ คือแบบระดับอนาคตสี่ จักรพรรดิยุคใหม่แน่นอนอะผมบอกเลยไม่ธรรมดา แบบ ก็คือความฮาคือรอบแรกที่ circle pit อะพี่เขาถามว่าโทรศัพท์ใครไหมครับพี่โอก็ถามนักร้องนำโทรศัพท์ใครไหมครับ คือเหมือนทำโทรศัพท์ร่วงตอนแบบตอนหยิบตอนอะไรกันอะ แล้วแบบโอ้โหเจ๋งอะ แล้วก็เพลงที่7เพลง7เป็นเพลงสุดท้ายค่ะพี่เขาเล่น1ชั่วโมงไปเลย เพลงที่7ไม่ต้องคิดเลยค่ะซิงเกิลแรกซิงเกิลที่ทำให้ มีเปิดโลกเปิดทุกอย่างให้เราได้รู้จักกันซิงเกิลแรกค่ะ ฉันไม่ต้องการเธอในตอนนี้โอ้โห หลังจากเพลงที่เดือดแดงกับเขียว ไฟช่วยฉันมาทำไม The Real Upper Club ร้านแถวราชพฤกษ์ลุกเป็นไฟค่ะ เพลงช้าค่ะ ร้องดังแบบดังดังดังชิบหายค่ะดังชิบล้อเลยค่ะ แบบโอ้โหแล้วจังหวะแบบพอ อันนี้อะไรนะ พอจังหวะแบบมีทุก MC ช่วงพูดคุยอ่ะ พี่เขาบอกว่า ก็เรามันผิดเองที่รักคนไม่ดีอ่ะแล้วก็แบบ แบบอันนี้นะทำตามผมนะชี้นิ้วนะแล้วก็พูดนะว่าออกไปจากกูสักทีไอ้เหี้ยเอ้ย โห มันเขาบิ้วก่อนอะแล้วก็ร้องอันนี้พี่เขาพูดนะป้าผมไม่ได้หยาบนะผมแค่ถ่ายทอดให้ทุกคนได้ยินนะ แล้วพี่เขาร้องขึ้นท่อนแรกโอ้โหดังดังสุดๆดังแล้วก็พอเขาเรียกเลยนะ พอตอนจบอะพี่เขาก็แบบขอบคุณว่าแบบว่าขอบคุณมากไม่คิดว่าจะมาไกลขนาดนี้ จากแบบไม่มีเพลงเลยอะจนแบบมีเพลงมีแบบมีแฟนแรกๆจนแบบแฟนหน้าใหม่มาเรื่อยๆให้แบบพี่เขาได้เจอผมก็ตื้นตันไปด้วยนะผมรู้สึกเลยอะคือจังหวะเนี้ยวงที่จะเกิดขึ้นมามันยากนะ ถ้าไม่เก่งจริงๆไม่ได้การโปรโมทที่ดีทุกอย่างมันต้องพร้อมอารมณ์ต้องส่ง คนต้องเก่งอะ แล้วก็อินอะได้อยู่ส่วนหนึ่งในระหว่างที่เขาจะเติบโตอะผมไปเล่าให้ลูกหลานฟังได้เหรอผมคือส่วนหนึ่งในยุคแรกที่พี่เขาทัวร์เลยอะ นี่น่าเป็นปีแรกที่พี่เขาทัวร์นะ ทัวร์แบบมีงานแบบนั่นน่ะ ดีใจด้วยค่ะพี่ รักษามาตรฐานนี้ไว้นะพี่นะ อย่าน้อยลงนะพี่นะน่าไปได้ จัดเลยเพราะในผมก็ชอบ และความตลกคือผมมาไม่สบายผมหูอื้อคือผมสั่งขี้มูกมากอะสั่งมาสัปดาห์นึงนะ10 วันแล้วค่ะแล้วแบบหูมันอื้อมันก็ไม่ได้ยินบ้างไม่ได้ยินนั่นหูฟังไม่เท่ากันอะค่ะสองฝั่งอะ คือผมเป็นคนฟังเพลงผมเป็นคนแบบหูก็ระดับเทพระดับนึงเลยค่ะ หูข้างนึงมันอื้อก็เลยบอกอ๋อ แบบแล้วพี่เขาบอกว่าเพลงเนี้ยแบบ ฉันไม่แฟนตัวเธออะครบ1 ปีพอดีเป๊ะๆเลยค่ะ แล้วก็แบบจบสวยๆเลยอะคนร้องทั้งเพลงอะ จนแบบว่าขอถ่ายรูปจากบนเวที แล้วก็ระหว่างที่ถ่ายรูปก็พูดคุยแล้วก็พี่เขาเปิด sound เป็น sound เพลงฉันต้องการเธอวันนี้ค่ะเป็นเวอร์ชันกีตาร์โปร่ง แต่พี่เขาร้องสดเป็นเสียงคอนะคะเสียงบรรยากาศตอนคอนเสิร์ตจบแล้วมีแบบเปิดไฟอ่ะเหมือนร้านเหล้าปิดอย่างเงี้ยค่ะแล้วเป็นดีเจขึ้นนี่เป็นเพลงเขาขึ้นโคตรดีเลยอ่ะ แล้วพี่เขาร้องสุดๆในเพลงที่เปิดเป็นคอแต่ background ค่ะ แต่เข้ากันมากอ่ะพี่เขาชวนไปถ่ายรูปข้างนอกนะเดี๋ยวมีแจกสติกเกอร์วงด้วยผมก็โอเค เข้าห้องน้ำไปรอเลยค่ะแล้วก็ไปออกไปเจอต่อแถวผมก็ถามพี่หัวหน้า ที่ต่อถ่ายรูปไหมครับไหมครับเขาบอกไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่เขาต่อกันจะได้ต่อบอกผมขอต่อด้วยนะพี่นะ ผมว่ามาว่าครับครับก็ยืนไปรอไม่ประมาณ10 นาที15 นาทีได้ค่ะแล้วก็ทยอยเข้าไปถ่ายกันเหมือนเดิมเหมือนตอนที่ผมถ่ายครั้งแรกผู้จัดการวงก็จะบอกว่าใครมาด้วยกันรบกวนรวมกันนะครับใครมานั่นแต่มีผู้จัดการถ่ายให้เอากล้องไปเดี๋ยวเขาถ่ายให้ แบบโหแล้วพอเข้าไปถึงคิวผมเข้าไปถ่ายพี่เขาถามสนุกไหมครับวันนี้ผมก็บอกโหโคตรเดือดเลยพี่ มาบ่อยๆนะพี่แบบมานนท์บ่อยๆนะ แล้วก็ พอถ่ายเสร็จแล้วก็แบบเหมือนพี่อาร์สเกอร์ครับก็จับมือแล้วพี่เขาก็ถามว่าแบบว่าสนุกไหมพี่โอ๊คถามผมก็คุยกับพี่โอ๊คตอนแรกพี่วงในวงก็ถามอ่ะคือผมก็อื้อตื่นเต้นนะแต่ผมคุยไปอ๋อแบบเดือดมากพี่แล้วก็ปีเนี้ยพี่มาที่นนท์รอบที่สองนะพี่นะที่ร้านนี้รอบก่อนอันเนี้ยร้านลมดีมันเจ๊งเลยนะพี่เขาฮะร้านลมดีเขาก็ทำหน้างงทั้งวงบอกร้านที่พี่มาเล่นนนท์รอบแรกอะพี่ ตรงนนท์นะต้นปีเจ๊งเลยนะพี่เขาอ๋อเหรอเขาอ๋อโอเคเขาจำหน้าบอกว่าโอเคพี่ขอบคุณนะพี่นะเขาก็แบบเหมือนยกมือไหว้กันอะแบบน่ารักตรงนี้น่ารัก เจอสองเขาก็ยังแบบอย่างเงี้ยแต่ อนาคตไม่รู้ คนก็เป็นคนเหมือนกันอะเราต้องเข้าใจอะอ๋อประมาณนี้ค่ะแล้วก็ กลับบ้านกลับมันอันเนี้ยอัดคลิปลงเลย กลัวลืมกลัวลืมแล้วก็ผมสรุปอย่างนี้นะผมบอกเลยว่าวงเนี้ยที่แบบตั้งแต่ผมเห็นอะเหมือนแค่ที่ผมตั้งแต่เล่าครั้งแรกแต่คลิปแรกไปหาฟังคลิปแรกผมแล้วผมแต่ไม่เป็นอะ ผมแบบโง่เทคโนโลยีผมไม่ได้เลย ต้องบอกว่าเขาเรียกว่าไงนะ ตั้งแต่ฟังผมฟังจากเพลงร้านเหล้า เขาเล่นเพลงนี้แหละเพลงที่เป็นซิงเกิลเพลง ฉันต้องการเธอในตอนนี้ผมไม่รู้เป็นเพลงใคร เจนนี่บอกตอนแรกคิวซีฟูเสียงสูงสูงของเพลงใครอ่ะ แล้วจนมารู้เป็นวงนี้แล้วค่อยลองมาดูจนมีซิงเกิลสองค่ะลองมาดูแล้วก็รู้สึกว่าวงนี้น่ากลัว น่ากลัวในความรู้สึกผมคือเขาเรียกว่าอะไรมันมีของอ่ะเวลาผมตอนเดินสายแข่งต่างๆนานาเนี่ยอ๋อโอเคผมเล่าเรื่องนี้แล้วกันผมเคยไปแข่งประกวดดนตรีนี่แหละเจอวง The Most พี่แอร์กับพี่มือกีตาร์ลืมชื่อเมื่อก่อนอ่ะ เขา keep look มาตั้งแต่แรกผมได้บอกเลยวงนี้เกิดแน่นอนดังแน่นอน หล่อมือกีตาร์นักร้องแล้วก็ keep look มาเท่มีสไตล์ของตัวเองในยุคที่ nu metal อะไรมาพี่เขาเป็นแนวเหมือน Britpop อะมาผมต้องบอกเลยดังแน่นอนแล้วก็ดังจริง มีความตัวเองอ่ะแล้ววงนี้เหมือนกัน Little John ผมบอกว่าดังแน่นอน ถ้าไม่มี turn point ให้ลงนะแต่ถ้ามี turn point ขึ้นผมบอกเลยดังแน่นอน เพราะแบบไม่รู้ผมเห็นแล้วมันรู้สึกอะว่ามีของอะ คือไม่ได้ เขาเรียกว่าถ้ามองได้หลักวิทยาศาสตร์หลักทางฟิสิกส์อะก็คือ เป็นวงที่เกินความคาดหมายของเรา เรามองถ้าเป็นนักร้องเราจะทำยังไงเราเป็นมือกีตาร์เราจะทำยังไงแต่พี่เขาทำเกินความคาดหมายของเราแล้วออกมาดีออกมาแบบว้าวอ่ะ และการแสดงออก perform เพราะต่างๆมา ไม่ได้มีขัดขืนขัดเขาเรียกอะไรนะขัดลูกหูลูกตาค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ smooth อ่ะอันนี้ smooth ตอนโยกตอนอะไรกันทั้งวงเดือดมาก ผมบอกตรงบ้าอย่างเงี้ยผมหาวงที่บ้าอย่างเงี้ย เหมือน Red Hot หนุ่มๆเหมือนอะไรที่บ้าผมเคยบอกพี่คนนั้นลอง Red Hot จำได้ไหมคะโอ้ตอนนี้เกินไปละ มี step ของตัวเองโยกโคตรมันอะ ผมบอกฮาชิรุนแรงมาก พลังสูงมากดังแน่นอนผมบอกเลยโวยไปตรงนี้เลยค่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวนานเกินไปเดี๋ยวผมตัดคลิปตอน12ใช่ไหมคะเดี๋ยวผมใส่คลิปตอน12ให้เป็นคลิปที่พี่เขาเซิร์ฟ โอเค ประมาณนี้ค่ะถ้าพี่ๆชอบฟังดนตรีเสพดนตรีดูคอนเสิร์ตหรือชอบ Little John อ่ะเราเป็นเพื่อนกันได้เลยค่ะ โอเค ขอบคุณพี่ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังกันสุดท้ายนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งขอบคุณค่ะร้านเดอะเรียวค่ะนำพาวงดีๆอย่างนี้มาและรอบต่อไปเป็นพี่ยูบอทีเจ แล้วก็เป็นทิลลี่เบิร์ดก่อนค่ะทิลลี่เบิร์ดผมจองละเดี๋ยวที่ยูบอทีเจเดี๋ยวผมจองต่อแล้วก็เป็นพี่ยูกิไหทองคำหมอลำน่าจะเป็นหมอลำผมไม่เรียกถูกปะนะ ตอนนั้นลูกทุ่งสาวมาเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยจองต่อเดี๋ยวลองกันเดือนออกก่อน ประมาณนี้นะคะขอบคุณพี่ทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชมรับฟังกันสุดท้ายนี้ขอ อนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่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 ะ จุ๊บจุ๊บ